พบกับข่าวสั้นทันเหตุการณ์กับ เจ็ดสิบสอง นิว ประจำวันที่ ห้า ตุลาคมครับ วันนี้เวลา แปดนาฬิกา พันเอกชนินทร์สิงหนาถนิติรักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง ได้ให้การต้อนรับพันเอกสาธิตแตงมีแสง เสนาธิการกองพลทหารปืนใหญ่ และให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการตรวจสอบทหารใหม่ หน่วยฝึกทหารใหม่ การตรวจสอบและประเมินผลการฝึก เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ทหารใหม่จะต้องมีความเข้าใจ และปฏิบัติการฝึกได้อย่างถูกต้อง มีความเรียบร้อย พร้อมเพรียง สวยงาม และแข็งแรง สอดคล้องกับนโยบายการฝึก ณ สนามฝึกกองร้อยปืนใหญ่ที่สอง กองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง กรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง ครับ